ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงและพละกำลังเขาคือผู้ที่ครอบครองทุกอย่างราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ คำคำหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอ พวกโลภมากที่อยากจะได้ก็หาให้เจอสิฉันทิ้งทุกอย่างเอาไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นี่แหละ
ワンピーストレジャークルーズ。
สวัสดีเพื่อนๆชาว Line One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนนะครับอยู่กับผม DigiLos นะฮะกับ การ ตะลุยใน area พิเศษมอร์แกนนะครับผมโอเค หลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับท้ายคลิปมีฮาฮะ ก็ทางทีมงานเขา เพิ่มเกาะใหม่เกินมา1เกาะนะฮะนั่นก็คือวิสกี้พีคนะฮะหลังจากที่ประกาศว่า จะเพิ่ม เกาะแหลมแฝดเข้ามานะฮะก็ได้เพิ่มเข้ามาจริงๆนะฮะแต่เพิ่มเกินมา1เกาะนะฮะโอ้โห ก็หลังจากที่ปิดปรับปรุงไปรอบที่2นะฮะก็ ทุกๆคนนะฮะก็จะได้ สีรุ้งนะครับคนละ5ก้อนฟรีนะฮะก็ ถือว่าคุ้มนะครับกับการรอแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ น่าจะถึงชั่วโมงเนาะจะไม่ได้ ชั่วโมง2ชั่วโมงนะฮะโอเค ก็คุ้มอยู่นะฮะได้หินฟรีมา ต้องขอขอบคุณทางทีมงานด้วยฮะที่ ปิดปรับปรุงนะฮะแต่อย่าบ่อยนะฮะโอเค โอเคมาเข้าเรื่องกันก่อนนะฮะ วันนี้เราจะมาลุยใน มอร์แกนแหกคุกนะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้ลุยในมอร์แกนแหกคุกในครั้งนี้นะฮะนี่ครับมอร์แกน Escape นะฮะ โอเค ใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะก็ จะได้รู้ฮะว่าผมจะใช้ทีมอะไรนะฮะก็ใช้ทีมเดิมนะครับแน่นอนครับทีมสายดาบนะฮะ แต่แปลก นะครับในครั้งนี้ผมจะไม่ได้ใช้อุซป นะครับผม นี่เลย มอร์แกน Expert ฮะ ซึ่ง ในมอร์แกนเนี่ย มันจะ drop คู่มือหลายตัวมากครับ ในระดับ15 Stamina Veteran นะฮะหรือระดับ15 Stamina ระดับง่ายเนี่ย มันจะ drop เดี๋ยวนะ drop คู่มือของ เฮมิโปนะฮะ และในระดับElite และ Expert เนี่ยจะ drop คู่มือของ Chopper ในแต่ละร่างนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนElite หรือ Expert drop ร่างไหนนะฮะก็ ผมก็เล่นไปนะฮะ และ drop ได้มา 2-3 ตัวเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเรามาลุยกัน โอเคฮะเล่นแบบไม่ดอง turn กันเลย เจ้า ตัวใหญ่ในมอร์แกนเนี่ยอย่าไปเล่นกับมันนะฮะ ได้มีท่าล็อกนะฮะโอเค drop คู่มือหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นโคล่านะฮะ ต้องบอกเลยว่าเจ้า นะฮะ เฮ้ย drop คู่มืออีกแล้วเฮ้ย drop กล่องสมบัติ เจ้าตัวใหญ่ด่านนี้นะฮะมันไม่มี skill ล็อกเนาะก็อย่าไปดอง turn กับมันแล้วกันนะมันตีแรงมากนะฮะเจ้า ตัวใหญ่นะฮะ ตีทีครึ่งหลอดนะ ก่อนหน้านี้ผมลองเล่นไปเกือบไม่ผ่านฮะ โอเค drop เต่าแดงมาเยี่ยมเลย วู้ โอเคฮะจัดการเฮลเมโป้ก่อนเฮลเมโป้นี่อ่อนดอย อ่อนดอยมาก โอเคโอ้ drop กล่องสมบัติกล่องที่3นะฮะ รู้สึกว่าจะ drop ง่ายเกินไปหรือเปล่า drop บ่อยเกินไปหรือเปล่า มาดูกันครับว่าจะได้คู่มือชอปเปอร์ตัวไหน นะฮะ โอเค โอเค โอ้โห drop กล่องอีกแล้วฮะคุณผู้ชมเป็น bug หรือเปล่าหรืออะไรหรือผมดวงดีเกินไปอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทำไม drop กล่องอีกแล้วทำไม drop กล่องอีกแล้ว drop เต่าเขียวมาด้วยแฮะ เต่าเขียวเอาไว้ up สโมเกอร์แล้วกัน โอเคฮะต้องรีบเล่นให้จบฮะพื้นที่หน่วยความจำเหลือน้อยแล้วฮะ โอเค ชิว ชิวชิวฮะ ชิวไปชิวไป ชิว วู้ตีมา ครึ่งหลอดโอเค เรามีโอกาสโดนโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะฮะ โดนโจมตีได้อีกหนึ่งครั้ง แต่มอร์แกนก็โดนโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งเช่นกัน เลือดเหลือ 1,400 ฮะถ้าตอนนี้ไม่ตายฮะ คงตายแหละ <laughs> นี่ฮะ โอเค bye bye มอร์แกน โอ้รู้สึกว่าผมจะ drop กล่องสมบัติมาเหมือนกันนะมาดูกันครับว่าจะได้คู่มือกี่อันนะฮะหรือว่าได้หมดเลย ขอให้ได้หมดเลยเนาะ ดูกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ สุดยอด คุณผู้ชมต้อง cap ละฮะจังหวะนี้โอ้โห คู่มือมาตรึมเลย ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้เหมือนผมหรือเปล่าเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะในการลุยมอร์แกนฮะถือว่าง่ายเลยนะครับใครที่ไม่มั่นใจว่าทีมตัวเองตีแรงเกินตีแรงไม่พอนะฮะก็สามารถเอาอุซปไปช่วยได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ฮะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยบ๊ายบายครับผม